ลูลู่ควงแฟนหนุ่มนอกวงการเข้าพิธีวิวาห์ชื่นมื่นแล้ว ลาล่าเพื่อนเจ้าสาวตื่นเต้นยิ่งกว่า ได้ฤกษ์ดีวันนี้ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลูกทุ่งสาว ลูลู่ดวงฤดี หรือลูลู่อาร์สยาม ควงแฟนหนุ่มนอกวงการชาติ สุชาติ เข้าพิธีวิวาห์ชื่นมื่น หลังคบหาดูใจกันมานานถึง สิบเจ็ด ปี ซึ่งฝ่ายชายได้ทำเซอร์ไพรส์ขอลูกทุ่งสาวแต่งงานไปเมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ด้วยสถานการณ์โควิดทำให้งานแต่งงานของทั้งคู่ต้องเลื่อนมาจัดขึ้นในวันนี้ค่ะโดยล่าสุดในอินสตาแกรมส่วนตัวของลาล่าในฐานะเพื่อนเจ้าสาวได้โพสต์ภาพบรรยากาศงานแต่งงานของเพื่อนรักแบบรัวๆ เผยให้เห็นพิธีในช่วงเช้าเจ้าบ่าวแห่ขบวนขันหมากตามประเพณีไทย เต็มไปด้วยความสนุกสนานจากเหล่าเพื่อนพี่น้อง และครอบครัวของบ่าวสาว จากนั้นต่อด้วยพิธีหมั้นและพิธีรดน้ำสัง เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตคู่บรรยากาศนะคะเต็มไปด้วยความสุขความอบอุ่น จนเจ้าสาวถึงกับตื้นตันหลั่งน้ำตาออกมาเลยทีเดียว และในช่วงเย็นของวันนี้นะคะ ทั้งคู่จะมีงานฉลองมงคลสมรสที่โรงแรมเบสเวสเทิร์นนาดาดอนเมืองแอร์พอร์ตค่ะ ทางทีมข่าวขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ